โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย เจ้าของแชมป์ 16 สมัยและแชมป์ 14 สมัยหลังสุดถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม A รวมกับฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ ขณะที่กลุ่ม B อินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์และเมียนมาซึ่งทั้งสองกลุ่มจะทำการแข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ 33 วันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.อินโดนีเซียพบมาเลเซีย เวลา 15 นาฬิกา เมียนมาพบเวียดนาม เวลา 17:30 น.ไทยพบสิงคโปร์ ช่อง NBT และช่อง T Sport วันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.มาเลเซียพบเวียดนาม เวลา 15 นาฬิกา อินโดนีเซียพบเมียนมา เวลา 17:30 น.ฟิลิปปินส์พบไทย ช่อง NBT และช่อง T Sport วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.เวียดนามพบอินโดนีเซีย เวลา 15 นาฬิกา เมียนมาพบมาเลเซีย เวลา 17:30 น.สิงคโปร์พบฟิลิปปินส์